สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ย เสียงว่าแม่นอัน
ให้คืน บ้าน
เสียงว่าแม่นอันแม่นมณีวรรณครับ
ลุกขึ้นฟ้อนซอยกันนะครับเด้อ วันเดือนเลื่อนเป็นพศ เธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้ก้มขมขื่นไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาทองคืนละเมอเพ้ออยู่ทุกคืนคอยนานย่านกลั้นใจตาย บ่ลาหนาวบ่คอยหายเก็บแล้วบอกไปเยือนหาทางบ่หนึ่ง ยังพออยู่เป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หมอหนึ่งคืนรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านไกลคนเท่านั้นไปมองขับป่ายังบ่เห็นหัวหน้าบ้านไอ้ผู้คอยไปไม่ช่วยป่าคอยแย่ลงตรงเป่าสังมุกไปลงลงใจใดอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเหงาในนอนเมืองไกลหน้าคนเคยสบตาก็ยังขาเจ้าโยนน้ำตาโกใส่แก้วก็ยังเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนเนอคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนไกลไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือว่าหนึ่งพอได้เอื้อนแอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเรื่องปานกำตาเราเมื่อมีปาฏิหาริย์พี่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอโทรมา มีชายคนหนึ่งยังฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหา นางแฟนน้องมาแทนรอ ก้มหน้าใส่หมอนนั่งนั่งนึกถึงเจ้าวอนวอนน้ำตาซึมก่อนความเรานอนวอนความเจ็บอยู่ใส่เรานายคิดพอได้ไออยากเห็นหัวเขาจำเป็นต้องจากลายของแดนคิดพอเจ้าหลายๆหักแท้ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อต้องแรงไอคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนจะเริ่มพอสอใด วันเดือนจะเริ่มพอสอใดแต่ทางหัวใจอายบ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพ้ก็ยังมีให้เจ้ากินเขาก็เก่งไปไปเออใส่บ่แรงหาเศร้าคำเกิดความรักเมื่อเจ้าได้ลืมก็บ่มีคนดอกนั่นคืออาย นั่นคือ อาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณเด้อนะครับ
คอยว่า
นะ
ลาออกจากตำรวจมาเป็นพระเอกหมอลำตัวไป
บัวมีล่ามีแต่สิหาตืมบอกกันแล้ว
โอ้ย
เอาเห็นไหม ลูกหัวหน้ามาอีกวะ
อ่ะ ได้ละ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อขอบคุณลูกชายเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวเวียนมาเขาจะมาสนุกน้ำกันใหม่นะครับ ยึดอาชีพไว้นะครับเป็นนักร้องแต่ว่าธรรมดาเนาะอันนี้พ่อโจฮะพ่อโจ อันเป็นยังไงด้วยกันเป็นยังไงลูกไส้
เฮ้ย
อันนี้ลูกไส้
โอ้ยลาออกจากตำรวจเนี่ยว่ะ
บัวล่ามีแต่สิหาตื้มมานะ
มึงมีมารับแล้ว
อุ้งอิงรับแล้วรับเลย อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องยูเลียนะคะ
ยูเรียลูกครึ่งบ่ลูก
ลูกครึ่งค่ะ
เดี๋ยว
ลูกครึ่งฮะ
ยูยูเนียหรือยูเลีย
ยูเลียค่ะ
อ๋อยูเลีย
ปุ๋ยนี่ดิ
คือจังปุ๋ยนะ
ลูกครึ่งอะไรลูก
เยอรมันค่ะ
อ๋อไทยเยอรมัน
โอ้ไทยเยอรมันโอ้ รับเลย
เอ้า
ฮะ โอ้ยให้เพิ่นร้องก่อนเนี่ย
นะ
พ่อมันชื่อหยังก็จ้า
ยูเลีย
ยูเรียลูก
อ๋อยูเลีย
จ้า
จ้าอินซี่
อีหลังอินซี่โอ้ยเหม็นขี้วัว
ซื้อลุงอรุณ
คันอินซี่ก็เหม็นขี้งัวแล้วเว้ย
ยูเรียกับลุงอรุณนะ
โอ้ย
ลูกอรุณก็ได้ค่ะ
น่าเอาสั้นละว่า อ่ะวันนี้
เป็นงาน
น้องยูเลียเตรียมเพลงใดมากจ้ะมื้อนี้
อันนี้อยู่ในเพลงอะไรลูก
ยูเลีย
สาวเลยยังรอ
สาวเลย
สาวเลยยังรอ
อันนี้ลูกครึ่งเยอรมัน
เออ
อุ้งอิงลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งอีสาน
โอ้ยโจบปิดครับ
ก็ไปได้เลย คิดว่าเราจะตีได้
เอาลูกครึ่งไทยเยอรมันเธอล่ะ
อ่ะสาวเลยยังรอ
จ้าบ่จ้า
วันนี้มากับใครบ้างหนู
มากับคุณแม่ค่ะ
คุณแม่สองคน
แม่นละค่ะ
อ๋อ คุณพ่อไม่ได้มาด้วยเนาะ
คุณพ่อไม่ได้มาด้วย
ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นเวทีแบบนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ต้องทำให้ดีที่สุดนะเนาะ
ตื่นเต้น
อ่า
อ่ะไปห้อง เอาคะแนนผู้สาวในอีสุกอีเสียดเลย
แต่เขาเราไม่ค่อยจะขันเห็นผู้สาวมาเราจะค่อยจะเข้าเลยเด้
เป็นว่าเทียมเป็นว่า
เราถึง
ห่วงเวลาสิ
เป็นเวลาไป
ลงมาถ้าตีบ่ได้ขึ้นไปตีเอง
นี่
น่า
เห็นไหม อ่ะ วันนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับสวยจริงต้องอิงออนวันนี้เรามาชุดพิเศษแค่50ชุดเท่านั้น
ใช่ 50 ชุด
1 ก้อน38 บาท วันนี้มา3ก้อนนะครับโอ้มี 3 ก้อนเล็กนะครับอยู่กับน้องโมโมนะครับวันนี้แค่ชุดนี้อยู่ที่ราคา140
วันนี้พิเศษเลย
บาทแต่เราให้ท่านเพียง
100 บาท
100 บาทนะครับ50คน50ท่านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ
3ก้อนใหญ่แถมอีก3ก้อนน้อย100 บาทคุ้มเกินคุ้ม
เล่นคนละอัน
ขอใหม่ได้ไหมคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
หนูขออีกรอบนะคะ
โรงเรียนตื่นเต้น
หนูขออีกรอบ
โอ้ยเต่าคือสิใจร้อยแต่บุลูกจะใจร้อยหลาย เห็นว่าลมพัดตึ้ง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 เห็นไหมเนาะ
มันต้องบอกเวอร์ชันต้องบอกเวอร์ชันว่าเวอร์ชันของใคร
เสียหลักเลย
เวอร์ชัน
ลมพัดตึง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 ต้องทุกข์และจนเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไผเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแม่ ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะภาวะ ลมพัดต่อ ไปต่อมานอกวางสันยังคิดถึงคำมันว่าอายนั้นจะย้อนคืนมา ยืนยังตื่นภาวะหัวใจเววาและเป็นบ้าครั้ง หนาวกายและน้องพอกระทั่งแต่หนาวความหลังฟังหัวใจ